มาถึงปุ๊บก็ปกตินะคืออย่างที่บอกก็คือเราคว่ำหน้าก่อนเพื่อถอดออก
ใช่ใช่
จริงๆคุณหมอเขาก็มีเทคนิคมีวิธีการของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระบบยาชาทีมงานอันเนี้ยสบายได้เลย แค่อย่างเดียวคืออย่างที่บอกครับมันแค่เมื่อยแต่ว่ามันไม่ได้นอนยาวนะ
ค่ะ
คือบางทีเราเมื่อยมากหรือว่าเราจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็บอกคุณหมอได้
เบรกได้
เบรกได้
รู้สึกตัวสติดีครบถ้วนนะคะ
ใช่ บางที session หนึ่งสัก2 ชั่วโมงพักคนก็จะถามเรื่องอันดับแรกเลยว่าเวลาทำเนี่ยเฮ้ยพี่บาส เจ็บไหมอ่ะเพราะว่า
อืม
มันปักลงที่หัว
อ่า
มันใกล้กับเขาเรียกว่าเส้นประสาทเราเยอะแต่จริงๆนี่ไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บอะไรเลย
มีตอนยาชาเจ็บเยอะไหมคะยาชา
ถูกครับ ก็เพลินๆอ่ะบางทียังจำได้วันนั้นคุณหมอจำได้ไหมวันนั้นลิเวอร์พูลมีเตะด้วยอ่ะ
อ๋อดูเหรอ
ผมยังบอกขอคุณหมอคุณหมอครับผมขออนุญาตเอา
ดู
มือถือมาดูบอลหน่อยได้ไหมครับ
อธิบายก่อนว่าถึงปลูกผมมันจะค่อนข้างนานนะคะ
ครับผม
มันก็จะค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าเราใช้แค่กลุ่มยาชาบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ดมยาได้ไหมมันจะมีคำถามก่อนอันนี้ว่าถ้ามันเจ็บอยากดมยาอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ค่อยปลอดภัยในเรื่องของการใช้ยาเกี่ยวกับ
ครับ
การกดประสาทต่างๆเพราะว่าปลูกผมใช้เวลาค่อนข้างนานบางหัตถการอาจจะเหมาะกับการใช้ดมยาสั้นๆเช่นทำจมูกหรือว่าการต่างประเทศอย่างเกาหลีบางทีเขาก็ดมยาและทำเครื่องหรือฉีดนะเขาก็ดมยาแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดมยาต้องมีทีมครบด้วยค่ะมีวิสัญญีมีทีมแพทย์ที่สามารถ
อือฮึ
emergency case ได้แต่อย่างปลูกผมเนี่ยใช้เวลานานมากๆถ้าคนไข้ไม่รู้สึกตัวนานๆใช้ยาค่อนข้างเยอะจะค่อนข้างมีความเสี่ยงและอันตรายมากกว่าดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เจ็บเลย
มันก็สามารถใช้แค่ยาชาแล้วคนไข้ยังรู้สึกตัวสติดีชัดเจนเนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยกว่าอยู่แล้วเพราะบางเคสเนี่ยอาจจะลากยาวแบบคุณบาสก็ได้กรณีที่ปลูกเยอะหรือปลูกยากด้วยฉะนั้นมันมีความปลอดภัยมากๆเลยสำหรับหัตถการการปลูกผมนะคะ